ตำทะเลครับมื้อนี้ตำรวม นี่ครับ กุ้งปลาหมึก น้ำตำครับตำเรียบร้อย วุ้นเส้น มาเฮามาลงเครื่องเลยครับ กะสิประมาณนี้พี่น้อง มีกุ้งมีปลาหมึกตำบ้านๆครับผม เฮาสิเอาน้ำยำราดเลยครับน้ำตำเฮานี่แหละครับ กะสิออกมาประมาณนี้เฮาก็คนครับ เรียบร้อยครับผม ตำนะครับนี่แต่ว่าบ่ได้เอาลงครก ตำเครื่องแล้วก็เอามายำ นี่พี่น้อง จัดไปครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตำรวม แซ่บแน่นอนครับรับประกันครับผม มาพี่น้อง